ก็กราบสวัสดีนะครับ ก็อยู่กับผม SANTiNO1 นะครับ ก็วันนี้พี่ก็จะมารีวิว Pep Guardiola นะครับ โอเค ไม่ใช่นักเตะที่พี่มีนะครับ ที่มันเป็นตำนานนั่นแหละ โอเค พี่จะมารีวิวโค้ชนะครับ บอกเลยว่าทีมเนี้ยแม่งบุกโคตรหนักเลยนะครับ บุกจนขี้แตกประมาณนั้นแหละโอเค พี่อาจจะพูดโม้ไปหน่อยนะครับ แต่ว่า เกมส่วนนี้โอเคมากเลยนะครับ โอเค พี่ก็จะมาอย่างเร็วเลยนะครับ โอเค แล้วก็คลิปเนี้ยพี่ก็จะไม่ตัดนะครับ พี่ก็จะเล่นสดๆทั้งเกมให้ดูเลยนะครับ เล่นสดๆนะครับ เดี๋ยวน้องๆก็บอกพี่มึงตัดแต่อะไรนะฉากดีๆฉากดีๆของมึงอะมาลงนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้พี่ก็จะเล่นทั้งเกมเลยนะโอเค มาดูครับ โอเค เจอบุรีรัมย์นะครับ และนี่ก็คือทีมของ Pep Guardiola นะครับ ซึ่งสังเกตได้ว่าผมจะมีนักเตะด้วยนะครับ โอเค ขอเปลี่ยนออกไปก่อนนะครับ Pep Guardiola โอเค ทีมก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค ก็ ID นี้พี่ก็จะมาแจกนะครับ แจกวันไหนไม่รู้นะครับ ขอให้น้องๆติดตามเอาเองนะครับ พี่ก็จะไม่บอกวันแล้วนะครับ โอเค มาดูว่าเราจะชนะได้หรือเปล่านะครับ บุรีรัมย์ โอเค มาที่เกมแรกนะครับโฟเมโนเคลียร์บอล <laughs> ลิ้นน่าจะพันกันครับวันนี้ โอเค จังหวะนี้เปิดมานะครับ คาซิยาคว้าได้ ก็ค่อยๆไปนะครับ แผนนี้ก็บอกเลยว่าสวนนะโคตรโหดเลยนะครับ เกมนี้ ก็พี่ก็ไม่ได้ค่อยเล่นพี่ก็ไม่ได้เล่นนานเท่าไหร่นะครับ รู้สึกว่าลิ้นพี่จะพันกันแล้วนะครับ จังหวะนี้โอ้โห แทงหลุดเลยนะครับ โอเค 1-0 แล้วนะครับ โอเค ก็พี่บอกนะครับว่าแผนนี้มันต้องแบบค่อยๆเล่นหน่อยนะครับ ก็เวลาได้บอลก็หยุดชะลอสักแป๊บนะครับ คือแบบแผนเนี้ย ทีมจะวิ่งเติมเร็วมากเลยนะครับ โอเค มาดูจังหวะนี้นะครับ ก็บอกนะครับว่าทีมเนี้ยกลางก็ดีนะครับ รับก็ดีนะครับ โอเค แต่ขึ้นอยู่กับนักเตะด้วยนะครับ แล้วก็ฝีมือของน้องๆนะครับ โอเค มาดูจังหวะนี้ครับ พี่ก็จะไม่พูดมากนะครับ เพราะว่าพี่เจ็บคอนะครับ โอเค น้องๆก็รอชมไฮไลท์ โอเค จังหวะนี้ก็หลุดนะครับ พี่ก็จะไม่ตัดนะครับ จังหวะนี้ก็คือช็อตที่พี่พลาดเองนะครับ พี่จะไม่ตัดนะครับ แบบคนอื่นนะแบบ ตัดแต่ฉากดีๆมาใส่นะครับ โอเค พี่ก็จะเล่นสดๆเลยนะครับ จังหวะนี้โอเว่นนะครับ ก็ฝีมือพี่ก็ไม่ได้โหดนะครับ แต่ว่าทีมก็โหดอยู่นิดนึง แล้วก็โค้ชด้วยนะครับ โอเคนะครับ สังเกตได้ว่ากองหลังมันจะดีมากเลยนะครับ โอเค <laughs> ลิ้นพี่เริ่มพันกันแล้วนะครับ โอเค จังหวะนี้ก็ติดนะครับ โอเค ว่าจะได้ยังไงครับ โอเค รู้สึกว่าจะเป็นสายของบอลนะครับ ทีมฝั่งตรงข้ามนะครับ บอกเลยว่าสายของบอลเนี่ยโดนสวนกลับนี่แป๊บเดียวนะครับ ว่าจะได้ประตูแล้ว โอเค กองรับก็แน่นจัดเลยนะครับ โอเค มาดูว่าเราจะทำประตูได้หรือเปล่า โอเคนะครับ โดนเขาบีบเร็วนะครับ โอเค มาดูจังหวะนี้ ผ่านกองหลังไม่ได้นะครับ เราได้ส่วนแล้วนะครับ โอเค จังหวะนี้ว่าจะได้ประตูหรือเปล่า โอเค จังหวะนี้โอเว่นเลี้ยงมาครับ โอเค ลูกที่2มาแล้วนะครับ พี่บอกเลยว่าสวนกลับคือเป็นตายนะครับ แผนเนี่ย สำหรับใครที่แบบชอบต่อบอลชอบต่อประมาณนั้นแหละ โดนแผนสวนกลับนี่ โอ้โห มึงตาย โอเค ทีมแป๊บก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค มาดูนะครับว่าจะผ่านกองหลังเราได้หรือเปล่านะครับ บอกเลยนะครับว่าหลังโคตรแน่นเลยนะครับ โอเค มาดูการสวนกลับครั้งที่2นะครับ ว่าจะได้ประตูหรือเปล่า โอเค จังหวะนี้ฉีกมาข้าง เมสซี่แบบเมสซี่จะจ่ายแต่ก็ติดกองหลังนะครับ โอเค มาดูจังหวะนี้คู่คีกันนิดหน่อยครับ เดบอยได้นะครับ โฟเมโนไม่ใช่โฟเมโน ใครวะ ฟามินโยนะครับ โอเค ส่งมาเมสซี่ เมสซี่จะยิง โอเค ไม่ยิงนะครับ ก็เสร็จกองหลังเรานะครับ บอกเลยว่าแผนเนี้ยหลังแน่นนะครับ มาดู แต่ว่าน้องๆต้องเล่นเกมสวนให้เป็นนะครับ บอกเลยว่าบุกเป็นตายนะครับ โอเค มาดูจังหวะนี้เราสวนกลับนะครับ ว่าจะได้ประตูหรือเปล่า โอเคนะครับ ก็ลูกที่3มาแล้วนะครับ ผมบอกเลยว่าสวนเป็นตายนะครับ โอเว่นนะครับ ยิงคนเดียว3ลูกนะครับ สวนเป็นตายนั่นแหละ โอเค จังหวะนี้แม่งสต็อปทำไมวะ โอเค เราก็รอเขาหน่อยนะครับ โอเค และทีมนี้พี่ก็จะมาแจกนะครับ ก็ฝากติดตาม แต่ไม่รู้นะครับ พี่จะไม่บอกนะครับว่าเป็นวันไหน ไม่ได้แจกหรอกครับ ก็คือแบบขายในราคา 99 บาท ก็ถือว่าแจกนั่นแหละ ทีมนี้บอกเลยว่าโคตรคุ้มนะครับ โอเค หมดครึ่งแรกแล้วนะครับ มาดูครึ่งหลังว่าเราจะได้ประตูกี่ประตูนะครับ โอเคนะครับ มาดูครึ่งหลังนะครับ ก็บอกเลยว่าก็ยังจะใช้แผนเดิมก็เล่นเหมือนเดิมนะครับ โอเค ดูนักเตะจะเติมได้เก่งเลยนะครับ ดูนะครับ จังหวะนี้ได้ยิงหรือเปล่า ไม่ยิงนะครับ ล็อกแรก โอเค ยิงจังหวะนี้ก็ติดบล็อก โอเค มาดูเขาจะสวนกลับนะครับ ฟาบินโย ที่ฟาบินโยส่งมาให้โรนัลโดนะครับ โอเค ก็ติดกองเรากองหลังเราเหมือนเดิมนะครับ ก็บอกเลยว่าแผนโคตรโหดเลยนะครับ ดูจะผ่านหลังเราได้หรือเปล่านะครับ รู้สึกว่าจะต่อบอลอีกนะครับ โอเค จังหวะนี้ว่าไงครับ โอเค ก็ไม่ผ่านนะครับ จังหวะนี้เราจะสวนได้หรือเปล่านะครับ โอเค ฟาบินโยแม่งแข่งนะครับ มาดูว่าเราจะสวนหรือเปล่า โอเค ล้ำหน้านะครับ โอเค สำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์ให้พี่หน่อยนะครับ โอเค มาดูนะครับว่าพี่จะชนะกี่ศูนย์นะครับ ก็คือช่องพี่ก็คือแบบแจกรหัสบ่อยมากเลยนะครับ ก็ใครอยากได้ก็ติดตามไว้ โอเค แต่ถ้าไม่ติดตามก็แล้วแต่นะครับ ก็มันก็ไม่แจ้งเตือนนะครับ เวลาพี่อัพคลิปลงแรกๆนะครับ ส่วนคนที่ติดตามเขาก็จะรู้นะครับว่าพี่ลงคลิปตอนไหน เขาก็จะรู้นะครับว่าพี่ลงคลิปแล้วเขาก็ได้เปลี่ยนผัดนะครับ โอเค งั้นพี่ก็แนะนำให้กดกระดิ่งนะครับ โอเค ทีมนี้พี่ก็จะมาขาย 99 บาท ใครเร็วใครได้ประมาณนั้นแหละ โอเค มาดูที่ทีมนะครับ คาฟูได้นะครับ คาฟูจะเล่นเอง โอ้โห ติดบล็อกนะครับ มาดูเกมส่วนกลับของเขานะครับ ว่าจะผ่านหรือเปล่า โอเค มาครับ โอเค จังหวะนี้ก็ติดนะครับ มาเมสซี่ส่งมานะครับ จะผ่านกองหลังเราหรือเปล่า โอเค ไม่ผ่านนะครับ ไป จังหวะนี้โอเว่นว่าไงครับ โอเว่น โอ้โห จะแหวก2ไม่ไหวนะครับ โอ้โห บัวเต็งแม่งแข็งจัด โอเค มาดูทีมของเขานะครับ ว่าจะทำงานยังไง โอเค คืนหลังว่าฟาบินโยมาเดอะบอย โอเค จังหวะนี้ติดนะครับ โอ้โห ปูโยตักได้ โอ้โห หลังมันโคตรแข็งเลยนะครับ ผมบอกเลยว่าแน่นมาก จังหวะนี้สวนกลับนะครับ โอ้โห จนคืน โอเค มาดูจังหวะนี้นะครับ ไวนันดุม แล้วก็เดบอยนะครับ เมสซี่ มาดูว่าโอเค ก็ไม่ติดทุยก็ติดกองหลังเราเหมือนเดิมนะครับ มาดูเราจะสวนกลับ โอ้โห ไวนันดุมโคตรแข็ง โอเค ติดกองหลังเรานะครับ บอกเลยว่าโคตรแน่น โอเค สวนไปนะครับ เราจะสวนกลับแล้วนะครับ โอเคว่าเวลาแค่นี้เราจะได้ประตูอีกหรือเปล่า โอเคนะครับ โรนัลโดผ่านกองหลังเราหรือเปล่านะครับ โอ้โห จะหลุดไหมครับ โอเค ปูโยดักได้นะครับ บอกเลยว่าดักบอลโคตรเก่งเลยนะครับ กองหลัง มาดูการสวนกลับนะครับ ว่าจะโอเคก็หมดเวลาแล้วนะครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ทีมก็ประมาณนี้ แป๊บก็ประมาณนั้นแหละ โอเค บอกเลยว่าหลังโคตรแน่นแล้วก็บุกโคตรดีเลยนะครับ ก็โอเค คลิปนี้ไม่มีอะไรมากก็กดไลค์กดซับให้พี่ด้วย โอเค บ๊ายบาย